อาณาจักรธุรกิจแม่ธัญญ่าเปิดรายได้มหาศาลระดับเศรษฐีนี งานนี้ชาวเน็ตแห่บอกทำไมเรท สิบ ล้านง้อตอนนี้ถึงไม่พอ เพราะเรทนี้คือราคาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
ถ้าพ่อโอนให้สิบล้านหายงอนไหม
ไม่ได้ค่ะน้อยไป
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ชอบมากชอบมาก
ใน ตอนนี้สิบล้านน้อยไปสำหรับคุณเขาแล้ว
สิบล้านเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วค่ะ
เชื่อเถอะว่าธัญญ่าเธอประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะบอกได้เลยว่าธัญญ่าไม่ได้มีดีแค่ในวงการบันเทิง แต่ยังสามารถสร้างรายได้มหาศาลจากหลากหลายธุรกิจอีกด้วย ล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์กันถึงธุรกิจของสาวธัญญ่าที่บอกเลยว่าหลายคนรู้ทันทีว่าทำไมถึง สิบ ล้านไม่พอ เพราะเธอหารายได้ได้อย่างมากมายเลยทีเดียว หนึ่งในธุรกิจของธัญญ่าหรือชื่อเต็มว่าบริษัทเองตระกูลสตูดิโอจำกัด ซึ่งก็เป็นธุรกิจครอบครัวเองตระกูลที่ลงทุนไปกว่า หกร้อย ล้านบาทเพื่อสร้างสตูดิโอให้เช่าถ่ายทำ โดยทั้งธัญญ่าและเป๊กสัญชัยก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการร่วมกันในการบริหารและสตูดิโอแห่งนี้ก็เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำละครและก็โฆษณาดังหลายเรื่อง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรใหญ่ที่สามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้กับครอบครัวนี้ นอกจากธุรกิจสตูดิโอแล้วธัญญ่าก็ยังขยายอาณาจักรเข้าสู่วงการสุขภาพและความงาม โดยร่วมลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและธุรกิจอาหารที่เน้นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ซึ่งก็ได้รับความนิยมสูงจนมียอดขายพุ่งทะลุเป้า แม้ว่าจะมีบทบาทมากมายในธุรกิจส่วนตัว แต่ธัญญ่าก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง มีทั้งงานพิธีกรและก็ยังฝากผลงานแสดงไว้ให้แฟนๆได้รับชมอีกด้วย สมกับฐานะตัวแม่ทั้งสวยและรวยหลักร้อยล้านจริงๆ แต่เห็นแม่เขามีธุรกิจหลักล้านขนาดนี้ก็ยังมาไลฟ์สดขายของแบบทุกวี่ทุกวันไม่มีเหนื่อย ซึ่งไลฟ์สดแต่ละวันก็มีงานเข้ามารุมแม่ไม่พัก มีสินค้าเข้ามารัวๆจนแทบไม่มีเวลาว่างเลยทีเดียว แถมแม่ธัญญ่าเขาก็ทำงานมาตลอดที่เข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก สมัยนั้นแม่เริ่มแรกมาจากการถ่ายโฆษณา จากนั้นก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าด้วยความสวยของแม่มาตั้งแต่เด็กทำให้เธอมักจะได้รับบทนางเอกวัยรุ่นเรียบร้อยสดใส ต่อมาก็ได้มีโอกาสพลิกบทบาทมาแสดงตัวร้ายสุดขั้วในละครเรื่องทองประกายแสสามีตีตา และหลายคนก็คงจะรู้จักกับเธอกันดีในบทบาทของนพนภาเมียหลวงสุดแซ่บจากละครเรื่องแรงเงา ที่เธอนั้นสามารถตีบทแตกกระจุยจนทำให้ได้รับรางวัลถึงแปดรางวัลเลยทีเดียว ส่งผลทำให้แม่ธัญญ่าโด่งดัง และต้องยอมรับเลยว่านอกจากจะสวยแล้วฝีมือด้านการแสดงก็ยังไม่เป็นสองรองใครด้วย สมกับเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆ นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแล้ว สาวธัญญายังเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย เรียกได้ว่ารวมๆแล้วต่อเดือน สาวธัญญาน่าจะมีเงินเข้ามาไม่น้อยเลยทีเดียว บวกกับรายได้จากธุรกิจสุขภาพและความงามที่ยอดขายถล่มทลาย รวมไปถึงงานในวงการบันเทิงทางพิธีกร แม้ว่าวันนี้แม่ธัญญาจะออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับเป๊กแล้ว เหลือเพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น แต่สปิริตของทั้งคู่นั่นก็คือยังสามารถร่วมงานได้เหมือนเดิม